สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ครับ ต้นที่ดกนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับที่ดกๆแบบนี้ กำลัง จะขึ้นเป็นไข่ไก่นะครับ จากไข่นกกระทาเป็นไข่ไก่ อันนี้ก็ต้องมาแต่งเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้ ลูกไหนที่อยู่กิ่ง เล็กๆนะครับ ลูกไหนที่ซ้อนกัน ลูกไหนที่บิดที่งอที่เบี้ยว นะครับ ก็จะซอยออกนะครับ ตัวนี้ก็ดกมากนะครับ ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ สองต้นนี้ดกเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ สองต้นนี้ก็ดก ลูก เยอะมาก ต้อง ต้องมาแต่งนะครับ บางกิ่งก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าบางกิ่งก็เยอะเกินไป กิ่งที่ติดก็ติดเยอะ ใบเขาจะ ห่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเจอ Raipaday นะครับ ครับลูก กำลังจะขึ้นเป็นไข่ไก่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าไข่นกกระทาก็จะใหญ่เกินไปนะครับ เริ่มขึ้นเป็นไข่ไก่แล้ว ก็มีสองต้นนี้นะครับที่ดก นะครับ สองต้น สามต้น ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งก็ดก แต่ว่าต้นนี้ร่วงหมดนะครับ ร่วงหมดเลยเหลือแต่กิ่งต้นนู้นก็ร่วงหมด นะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ เมื่อวานอากาศครึ้ม ช่วงเช้าก็ครึ้มนะครับ เย็นสบายหนาวนะครับ ครับผม วันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศพามาชมบรรยากาศนะครับ มาดู ลูกทุเรียนกันนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ